ครับเมื่อกี้คุยกันถึงเรื่องวิธีการครับพี่ตู่ถ้าเกิดว่าเรา ATK ขึ้น2ขีดเนี่ยทำอะไรได้บ้างครับ
อืมๆ อืม ครับ ครับครับ
ก็คือถ้าเราอาการไม่หนักครับเป็นสีเขียวเนี่ยจริงๆเราไปยื่นที่โรงพยาบาลอะไรก็ได้เลย
อืม อืม
โดยที่เอาแค่ผลตรวจ ATK ของเรานะครับแล้วก็เอาสำเนาบัตรประชาชนไปยื่น ไม่จำเป็นต้องเป็นที่ที่เรามีประกันสังคมอยู่ แล้วเขาก็จะบอกเราเองครับว่าเราเนี่ยเป็นสีเขียวถ้าเป็นสีเขียวก็รับยาแล้วกลับไปกักตัวที่บ้านได้เลยครับพี่ตู่
อ๋ออืม ครับ น้องเฟิร์สถามนิดเดียวถามนิดนึงว่ายาที่ในโซนสีเขียวได้จะเป็นยาอะไร
แต่ถ้าเกิดว่า ได้ครับ เป็นยาตามอาการเลยครับพี่ตู่หมอก็จะถามเราครับว่าตอนนี้มีอาการอะไรบ้างถ้าเราบอกว่าเรามีไข้ก็เป็นยาลดไข้ครับ
อา อืมๆ
ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราคันคอมีน้ำมูกเจ็บคอก็จะเป็นพวกยารักษาตามอาการยาแก้แพ้
อืม อ
ยาแก้อักืเสบอะไรพวกนี้ครับพี่ตู่ยาแก้ไออันเนี้ยที่ผมได้มาเป็นประมาณนี้เลยครับซึ่งบอกตรงผมก็กินอยู่แค่เม็ด2เม็ดแล้วก็เลิกกินเลยครับ
ม ครับ อ้าวเหรอเพราะมันไม่มีอาการแล้วใช่ไหม
<chuckles> เพราะว่าวันเดียวมันอาการมันหายไปเลยครับมันเป็นน้อยกว่าที่เราเป็นหวัดอีกครับ
อ๋อ ครับๆๆ
แต่ต้องบอกว่าผมได้วัคซีนเยอะก็เลยอาจจะอาการไม่เยอะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่อาจจะมีอาการเยอะครับเช่น
อืม
เด็กเล็ก หรือว่าคนที่สูงอายุนะครับหรือสตรีมีครรภ์เนี่ย ก็จะเข้าในข่ายสีเหลืองครับพี่ตู่ก็คือ
อืม
อย่างเด็กเนี่ยเด็กนี่เห็นชัดเจนเลยครับว่าอาการหนักมากจริงๆครับพี่ตู่ไข้เนี่ย
อืม
39 40 3วันเลยครับพี่ตู่3คืน ซึ่งค่อนข้างอันตรายใช่ครับอันนี้คือ
โอ้โฮจริงดิ 39 40เลยเหรอ
ใช่ครับก็ตัดสินใจว่าเอ๊ะจะไปโรงพยาบาลดีไหมหรือไม่ดีอย่างเงี้ยครับก็ตัดสินใจอยู่หลายวันจนคืนที่3เนี่ยเริ่มดีขึ้นครับก็เหลือ 38 38 39ก็เลยโอเคอาการมันทุเลาลงก็เลย
อืม
แล้ววันที่4ก็หายครับ
อืม
อันนี้ก็คือต้องระมัดระวังนิดหนึ่งสำหรับเด็กเล็กที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับกับผู้สูงอายุเช่นกันครับคนที่เป็น7โรคเนี่ยผมว่า
เออ
มีความเสี่ยงสูงโรคมะเร็งโรคเบาหวานนะครับหรือแม้แต่สตรีที่ตั้งครรภ์
ครับ ครับ
ครับพี่ตู่
อืมๆ โอ้อันนี้ก็น่ากลัวนะสำหรับคนที่ไม่ฉีดวัคซีนนะ
ก็อันตรายอยู่จริงๆอันตรายอยู่ครับ ใช่ครับมันมีความอันตรายนะครับ
สำหรับคนที่ไม่ฉีดวัคซีนก็มีความเสี่ยงเยอะอยู่
แต่ว่าเอาจริงๆก็คือสำหรับคนทั่วไปที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยมันไม่ได้อันตรายมากนะครับแต่ว่าเราก็
อา
อยากจะให้ ผมกลัวแค่นี้ครับพี่ตู่คือคนที่เรารู้ว่าเราติดเชื้อแล้วเนี่ยแต่ว่าเรายังออกไปใช้ชีวิตปกติ
อืม
กลัวจะไปติดคนอื่นที่เขาเป็นกลุ่มเสี่ยงอะนะครับแต่ว่าสำหรับวัยรุ่นเนี่ยก็อยากจะให้กักตัวอยู่ที่บ้านเนาะแล้วก็จริงๆครับถ้าเกิดว่าอันนี้ผมมีอีกหน้าหนึ่ง
ใช่
ถ้าเราไม่สะดวกที่จะไปที่โรงพยาบาลเหมือนที่พี่ตู่บอกเลยครับคือเราสามารถ add LINE ของสปสชได้นะครับ
อืม
@NHSO ครับ แล้วก็ข้างในนั้นเนี่ยมันก็จะมีให้เราเข้าไปลงทะเบียนครับพี่ตู่ใส่ข้อมูลของเราแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมา
อืม อ๋อ ครับครับ
ซึ่ง อันเนี้ยครับผมพยายามจะทำครับตอนที่ผมป่วยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนน่าจะเว็บล่ม
อ๋อเหรอ
ลงไม่ได้แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมลองแล้วลงได้แล้วครับเรียบร้อยก็ถ้าใครที่ไม่รู้จะทำยังไงไม่หาทางออกไม่เจอครับ add ไลน์ไปก่อนมันจะมี chatbot นะครับ แล้วก็ให้สามารถพิมพ์คุยได้หรือกดสายด่วนซึ่งสายด่วนเนี่ยวันนั้นผมโทรแล้วไม่ติดครับเพราะว่าคนน่าจะโทรเยอะ
อืม
แต่ตอนนี้อาจจะดีขึ้นนะครับ ก็
<chuckles>
ลองดูครับลองดู
<chuckles>